ด้านในนี่จะเห็นผักตบชวาเยอะมากเลยนะผักตบชวาทั้งนั้นเลยเนี่ย เราเราเรือเราเข้าไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้เพราะว่าผักตบชวามันเริ่มแน่นแล้ว เราจะหามาดักอยู่แถวนี้แหละแถวแถวเก่าที่เราเคยลงไว้เนี่ย แต่อีกสักพักหนึ่งอ่าตรงนี้ก็จะผักตบชวาก็จะขยายเต็มคลองเหมือนกันนะ คิดว่าคงอีกไม่นานจะขยายเต็มคลอง แล้วก็ เราคงจะหาตาข่ายลงไม่ได้แล้วคิดว่าน่าจะเป็นพวกพวกอวนหรือพวกลอบลอบดักปลานะครับ แต่ตอนนี้บรรยากาศนี่ครึ้มๆฟ้า เนี่ยครับมีเมฆลอยอยู่เต็มท้องฟ้าเลยนะ บรรยากาศตอนนี้ คิดว่าอีกไม่นานฝนน่าจะตกเดี๋ยวเรามากู้ไข่กันดีกว่าไม่รู้ว่าวันนี้จะได้กินหรือเปล่านะเดี๋ยวลองมาลุ้นดู โอ้ย ผักตบชวามาติดไข่เยอะเลย โอ้มาครับตัวนึง แม่ ได้ครับ อ่า ได้แล้วครับตัวนึง โอเค หลายตัวอยู่ โอ้ฝนลงเม็ดแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวต้องรีบนะครับ ดูครับฝนฝนลงแล้วนะ ตอนนี้ฝนลงแล้ว รีบกู้ไข่ครับ ฝนมาพอดีเลยครับเมฆครึ้มเลย เราต้องรีบไปแล้วครับ มีแต่ผักตบชวา อ่านี่ครับ ได้มาตัวเดียวครับวันนี้ วันนี้ได้มาตัวเดียว พอพอตามน้ำแกงอยู่นะครับวันนี้พอตามน้ำแกงอยู่ อ่าขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนๆครับที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยววันนี้ต้องรีบไปแล้วครับเพราะว่าโอ้โหฝนมาเขียวมืดเลยครับนู่น ฝนมาเขียวปื้ดเลยกลับแล้วครับผมขอบคุณมากนะครับ